ฉันมัสยาเหมราลีเป็นนักพฤกษศาสตร์ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
เมื่อไหร่คุณจะลงจากหลังผมสักทีเนี่ย
ดูนู่นดูนู่น นั่งนั่งนั่งอะไร ไง โอ้โห งานดีทุกคนเลยแก อย่างแรกก็คือได้ความสนุกค่ะได้ความสนุกแล้วก็จะได้เห็นวิวสวยๆได้เห็น location สวยๆได้เห็น CG ของคนไทยที่มันแบบ สวยมากอาจจะได้เห็นสัตว์ในหิมพานต์ซึ่งจะเป็นในแบบที่ เป็นผสมกับความจินตนาการเป็นในภาพจิตรกรรมบวกกับความทันสมัยให้มากขึ้นเป็นออกมาเป็นภาพในมุมมองของ เรื่องของเราแล้วกันค่ะก็จะได้เห็นสัตว์หิมพานต์หลายชนิดก็คือจะเอามารวมในเรื่องนี้หมดเลยแล้วก็จะได้แง่คิดหลายๆเรื่องค่ะ อย่าลืมชมนะคะมะม่วงหิมพานต์เย้ยพิภพหิมพานต์ค่ะ